มาแล้วครับสายวิ่ง มาแล้วครับ Usopp มา บุกโอนิงาชิมะนะครับ มา ชัดเจนอย่างนี้ มาแล้วครับนามิจังนะครับร่างซุดนะครับโอ้โห อ้าว สายวิ่งว่ะ โอ้โห Usopp นะครับ โอ้โหกล่องไม้ข้ามอะไรอย่างนี้ มาเอ้ยได้เว้ย นามิมาว่ะ สำหรับใครนะครับที่ต้องการหา ID ดองเพชรเพื่อไปสุ่มตัวละครนะครับผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Zombie Rush นะครับซึ่งเว็บนี้นะครับก็จะเป็นการสุ่ม ID ดองเพชรนั่นเองนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ราคาแค่ 10 บาทเท่านั้นนะครับโดยทางเว็บนี้นะครับก็จะมีบริการทั้งระบบ iOS และก็ Android เลยนะครับโดยเราจะมีโอกาสสุ่มได้ตั้งแต่ 1,000 เพชรไปถึง 5,000 เพชรเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ตัวละคร EX เข้ามาติด ID นั้นๆด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็แนะนำให้กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับ2ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยเนาะ ก็คือ Usopp กับนามินั่นเองนะครับซึ่ง2ตัวละครนี้ก็จะเป็นร่างของบุกโอนิงาชิมะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ซันจิเนาะกับแฟรงกี้ที่ยังไม่มานะครับหรือว่าแฟรงกี้มาแล้วช่างมันซึ่ง2ตัวนี้นะครับ Usopp ก็จะเป็นร่างสายวิ่งนะครับสีน้ำเงินเนาะแล้วก็นามินะครับที่เป็นสายหมัดสีแดงนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการสุ่ม2ตัวนี้นะครับแล้วมาดูกันว่าเรทกาชาในตู้นี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าตู้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็นี่มาดู skill ของนามิกันก่อน นี่ก็จะมีซุดนะครับร่างซุดที่ น่าจะเป็นฉากที่ตอนสู้กับบิ๊กมัมแล้วล่ะ แล้วก็จะมี Usopp นะครับ ซึ่ง Usopp เนี่ยก็ แต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ step แรก ดูซิว่าจะออกไหม นามิและ Usopp นะครับ ธงแดง skip เลย สายโล่นะครับ รอวาโนะเนาะ ต่อเลย นามิมากล่องทอง ธงทองด้วย อ้าวฟองเยอะอย่างนี้32 GR มีลุ้นมีลุ้นครับดูภูอะไรภูทองโอ้โห มาแน่อย่างนี้มาแน่ อ้าวมาแล้วสายหมัดนามิ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนามิ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ มาแล้วครับสายวิ่ง มาแล้วครับ Usopp มา บุกโอนิงาชิมะนะครับออกแล้วครับสำหรับ รอบที่2นะครับ มาอีกไหม โอเค ได้มาแล้วนะครับสำหรับ Usopp นะครับ เวล60เนาะโอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็เหลือนามิแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครแบบเนี้ย ผมว่าไม่น่าจะออกยากเนาะ มากล่องทอง ยังไง ธงแดงครับ โอ้โหไม่มีฟองเลย14 GR ภูแดง สกิปเลย อ้าวสายหมัดว่ะ อะไรอ่ะอาลอง มารอบที่4ลุย มากล่องทองธงทอง32 GR มาอีกแล้ว ภูทองด้วย มาจะเป็นตัวอะไรรอบนี้ นามิจัดไป นามินามินามิ สายหมัดครับโอ้โห อ้าว โอ้โห หนวดขาว Usopp นะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เลเวล70โอ้ Usopp มา2ตัวแล้วครับ นะดูกันว่าจะได้80ไหม นะเรามาต่อกันเลยนะครับ ยาวๆรอบนี้ นามิ กล่องทอง โอ้โหธงดำข้ามเลย นี้ ไป มาครับกล่องทองอีกแล้ว ธงทอง อ้าว32 GR มีลุ้นอย่างนี้ภูไรโอ้โหภูแดง อ่ะได้อยู่ได้อยู่นามิ มีส่วนมีส่วน โอ้โหรอวาโนะนะครับ นามิอยู่ไหน ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่มาแล้วครับสายหมัด นามิ โอ้โหแคคเกอร์ ผิดคิวแล้วผิดคิวแล้ว หมดไปแล้วนะครับ400เพชร ได้ Usopp มา2ตัวนะครับ ไป โอ้โหสมบัติไม้ ข้ามเลย โอ้อันนี้ไม่มีกล่องเลยข้ามข้าม แย่แล้วแย่แล้ว500แล้ว นามิจัง มาแล้วนามิ ยืนข้างกันเลย ธงโอ้โหธงดำ32 GR ภูแดง สคิปไป ตัวอะไร โรบินนะครับ เดี๋ยวไปเปิดข้างนอกมั่งดีกว่า ทำสูตรก่อน จัดไปนามิ กล่องทองมา ธงโอ้โหธงดำ32 GR ภูทอง ข้ามเลย อ้าวสายหมัดมา โอ้โหโมเลียนะครับ อ้าวสายหมัดมาอีกแล้ว นามิหายไปไหนครับเนี่ย มาแต่ร่าง3ดาวนะครับอาราบัสตา โอ้โห ไม่ออกเลย นามิ เดี๋ยวน่าจะสุ่มถึงการันตีนะครับ เดี๋ยวจะดูว่า จะได้หรือเปล่านามิ ถ้าไม่ได้ก็น่าจะได้ Usopp ร่าง80 เลเวล 80 นะ โอเค 27 GR ภูทอง มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ อย่างนี้ นามิมาแล้ว แสดงว่านามิต้องมา เฮ้ยเฮ้ย อย่านิ่งสิเพื่อน มา ชัดเจนอย่างนี้ มาแล้วครับ นามิจังนะครับ ร่างสุดนะครับ โอ้โห สุดท้ายก็มาจนได้นะครับ ได้ครบละ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดไปถึงการันตีเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูซิว่าจะมาไหม จะได้นามิ 80 หรือว่า Usopp 80 กันแน่เนาะ โอ้โห อย่างนี้ข้ามเลย อ้าว กดผิด อ้าว ได้แล้วนี่ โอเค จัดปะ Usopp หรือนามิ มา กล่องทอง ธงทอง 27 ถ้า 27 นี่นามิแน่เลย ดูจากทรงละ อ้าว สายวิ่งว่ะ โอ้โห Usopp นะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วครับ Usopp เลเวล 80 นะครับ เนียนกิฟ โอเค ยังไงดี เดี๋ยวผมส่ง อีก 250 เพชร พอละ ขอนามิอีก1ตัว 27 ภูทอง จัดไป สคริปต์เลย อย่างนี้ นิ่งเลย ได้บิ๊กมัมมานะครับ บิ๊กมัมร่างเทพ ขยาดกันทั้งเซิร์ฟมาแล้วสำหรับร่างนี้นะครับ มา กองแดง เอ้ย กองทอง โอ้โห ภูขาว สายโล่ skip เลย อย่างนี้ แฟรงกี้ มาสำหรับ3รอบสุดท้ายจะออกไหม จัดปะ นามิอีก2ตัวเนียนๆเลย80ทั้งคู่ โอ้โหกล่องไม้ข้ามอะไรอย่างงี้ มาเอ้ยได้เว้ย นามิมาว่ะ โอ้โหมาแบบงงๆนามิ70แล้วนะครับ อีก2รอบขอนามิอีก1ตัวป่ะ เดี๋ยวจะได้รีวิวให้ดูนะครับ โอ้โหอย่างนี้ข้ามได้เลย โอเค รอบสุดท้าย นามิจงมา ตัวสุดท้ายรอบสุดท้ายกล่องทอง ธง ทองมา รอบสุดท้ายละ32ป่ะเนี่ยอ้าว32 GR โอเค ภูทองด้วย เฮ้ยหรือว่าจะ Usopp วะอย่างนี้ ใครอะ โอ้โหซันจิร่างโฮเค้กนะครับ มา โอ้โหอย่างนี้ Usopp แน่นอน น่าจะจบละ หนวดขาวนะครับปิดท้าย Usopp ก็เลเวล85นะครับ ก็ไม่น่าเกลียดเนาะ หรือเปล่า ตอนนี้ก็โดนค่าเสียหายไปทั้งหมด 1,000 เพชรนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับนามิเลเวล70นะครับ นี่ แล้วก็ Usopp Usopp หายอ๋อนี่ นะ เลเวล85นะครับใส่ head guard ด้วยเป็นไงโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มกาชาของ Usopp แล้วก็นามินะครับบุกโอนิงาชิมะนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ